แม่นจนขนลุกหลวงปู่ศิลาสิริจันโททักเตือนสาวเก้าปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นลัคนาราศีตุลดาวพฤหัสย้ายดาวอังคารทับดวงจันทร์โศกชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีตุล ดวงชะตามหาโภคทรัพย์เปิดนับจากเดือนนี้จะมีแต่โชคเงินโชคทองเกิดมาเพื่อความร่ำรวยเท่านั้น คนมีบุญ บารมีครูบาอาจารย์เทวดาปกปักคุ้มครองรักษา โศกชะตาจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจากพามือเป็นหน้ามือเปลี่ยนจากดวงหายให้กลายเป็นดวงดีเปลี่ยนจากฐานะยากจน ให้กลายเป็นมหาเศรษฐีหน้าใหม่ รุ่นแรกของวงตระกูลถึงแม้ว่าชีวิตที่ผ่านมานั้น ลัคนาราศีตุล จะมีแต่เรื่องบาโศกสวยซ้ำสวยซอดมาตลอดสะดุดติดขาดพบเจอแต่อุปสรรคเหตุให้ตัวท่านนั้น หนักอกหนักใจมาทั้งชีวิตเมื่อยสายตัวแทบขาดแต่ก็รอดมาได้ทุกครั้งเพราะมีบุญเก่าคุณงามความดีที่สร้างมาแต่ชาติปางก่อนเทวดาจึงคอยช่วยเหลือซัพพอร์ตและนับจากนี้พฤษภาคมหาเดือนเมษายน ดาวพฤหัสย้ายดาวอังคารทับดวงจันทร์ ดวงโภคทรัพย์เปิดราศีตุลแต้มบุญสูงผ้าเปิดประทานพรดวงดีดวงโดดเด่นเตรียมตัวพลิกชะตาชีวิตหาดโชคลาภข้างใหญ่กันได้เลยเงินแสนเงินล้านจะหล่นถาดแบบบ่หันตั้งตัวหนี้สินจะหมดไป ดินบ้านโลดจะหลั่งไหลเข้าหาตัวทานรวยแบบบ่คาดพัน จนเพื่อนบ้านต้องตกตะลึงและอึ้งตามๆกัน สาวลัคนาราศีตุล นับจากนี้ดวงเฮงดวงปัง เงินทองจะหลั่งไหลมาดั้งสายน้ำจะมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีบริวารลูกน้องที่เคารพนับถือสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านพันเอาไว้ ก็จะประสบความสำเร็จดังที่ใจปรารถนา พฤษภาคมพุทธศักราชพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคนที่คิดหายจะแพ้ภายในที่สุดอุปสรรคต่างๆและเจ้ากรรมนายเวรจะห่างหายไปจนหมดสิ้น ด้วยบุญบารมีเก่าที่เคยสร้างมาแต่ชาติปางก่อนจะเหตุให้ตัวท่านนั้น ร่ำรวยกลายเป็นมหาเศรษฐี บ่เชื่ออย่าลบหลู่เด็ดขาดเพราะคำทำนายต่อไปนี้เป็นคำตักเตือนของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท คนที่เกิดลัคนาราศีตุล ดวงชะตาวาสนาของตัวท่านนั้น จะมีความสัมพันธ์กับเหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสที่จะร่ำรวยในชั่วข้ามคืนมีโอกาสที่จะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งถึงสามงวดเรียนติดถึงเวลาพลิกชะตาชีวิตจะร่ำรวยแบบบ่หันตั้งตัวจากที่บ่เคยจับเงินแสนก็จะได้จับจากที่บ่เคยนับเงินล้านก็จะได้นับ ราศีตุล เตรียมตัวเตรียมใจพลิกชะตาชีวิตเตรียมยาดมเอาไว้เฮกันตั้งครอบครัวได้เลยท่านจะรวยนับจากนี้ สวัสดี ชาวลัคนาราศีตุล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอง มหายอดเศรษฐี ดวงชะตาของตัวท่านนับจากนี้เป็นต้นไป ถือว่าเป็นดวงชะตาที่โชคดีที่สุดในบรรดาสิบสองราศี เงินแสนเงินล้านจะแล่นเข้าหา หลั่งไหลเข้าบัญชีรัวๆดวงมหาโภคทรัพย์ดวงลาภยศเป็นคนที่มีบุญมาเกิดเทวดาคุ้มครองรักษา และบันดาลโชคก่อนจะไปหับชมหับพังเพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมโชคลาภจงพิมพ์คำว่าสาธุสามครั้ง ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ คลื่นพลังงานบวกพร้อมที่จะรวยแล้วน้อมรับคำทำนายทุกประการ และแชร์คลิปนี้ให้คนที่ท่านหาพัง ผลบุญเหล่านั้น จะสะท้อนย้อนกลับสวยทานได้หับโชคลาภไว้ขึ้น และคำทำนายต่อไปนี้ อาจารย์จัดขึ้นมาเป็นคลิปที่พิเศษเพื่อทำนายทายทักดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดลัคนาราศีตุล สิ่งที่อาจารย์จะกล่าวต่อไปนี้เป็นความลับที่ท่านอาจจะบ่ฮู้มาก่อน และบ่มีไผที่จะมาบอกง่ายๆชาวลัคนาราศีตุล คนใดที่กำลังเมื่อยท้อแท้กับอุปสรรค อาจารย์ขอให้โต๊ะทานลุกขึ้นสู่ สู่กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตอย่ายอมแพ้เด็ดขาดเพราะข้อคำต่างๆเหล่านั้น กำลังจะหมดสิ้นไป ชาวลัคนาราศีตุล ผ่าหลังผลสวยงามเสมอ ซึ่งดวงชะตาของโต๊ะทานก็เช่นเดียวกัน นับจากนี้ไป ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงก้าวไปในทิศทางที่ดีขึ้น เป็นเส้นทางที่จะพาท่านไปสู่ความสำเร็จซึ่งความผันของแต่ละคนนั้น อาจจะแตกต่างกัน มีความผันจงสู่ต่อไป ราศีตุลปีสองดวงชะตาจะร่ำรวยเป็นเจ้าคนนายคน มีเงินเหลือกินเหลือใช้ คนที่เป็นหนี้ ก็จะมีเงินปลดหนี้ปลดสิน และจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีทุกครั้ง ด้วยอำนาจบุญบารมีสุขภาพบัวเจ็บบัวป่วยโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงก็จะคลี่คลายหายไป จนหมดสิ้น ดวงชะตาราศีตุลนับจากนี้ถือว่าชีวิตของตัวท่านมีเกณฑ์ที่จะสมหวัง ประสบความสำเร็จสมดังใจปรารถนา แต่เส้นทางก็ย่อมมีอุปสรรคมาขัดขวางทดสอบความอดทน แต่ท่านก็จะสามารถผ่านพ้นมันไปได้ ดวงชะตาของตัวท่านนั้น ปีพุทธศักราชพศ สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวลัคนาราศีตุล บางครั้งอาจจะพบเจอปัญหา ที่ยังมาทดสอบชีวิต ซึ่งปัญหาต่างๆจะเหตุให้ท่านหนักอกหนักใจ ถ้าคนใดที่สามารถยับยั้งปัญหาใด ดวงชะตาของตัวท่านจะเป็นดวงที่สดใส นับจากครึ่งปีนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาถือว่าติดอันดับหนึ่ง ของสามราศีที่ดีที่สุด ดวงมีเกณฑ์ที่จะเฮงจะปังร่ำรวยที่สุดในบรรดาสิบสองราศี และชาวราศีตุล มีเกณฑ์ที่จะโชคดีโดดเด่น ในด้านของโชคลาภรวมไปถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะมีลาภลอยเข้าหาดังบุญหล่นทับคนที่เกิดลัคนาราศีตุล มีเกณฑ์ที่จะได้รับรางวัลใหญ่ ถือหวยรวยเลขจับเงินแสนเงินล้านในชั่วข้ามคืนเฮือนหลังใหญ่ รถใหม่ป้ายแดงที่ท่านอยากได้ รวมไปถึงของแบรนด์เนมและทรัพย์สินที่มีค่า ท่านจะได้มาครอบครองในที่สุดคนที่เป็นหนี้ ก็จะมีเงินปลดหนี้ปลดสินในวัยนี้ส่วนในด้านสุขภาพชาวราศีตุลนั้น จะมีสุขภาพที่แข็งแรง มีกำลังใจกำลังกายในการทำงานหลายขึ้น การเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงก็จะคลี่คลายหายไปจนหมดสิ้น ชีวิตจะพ้นข้อพ้นภัย สิ่งใดที่กำลังติดขัดมีปัญหา ท่านก็จะสามารถหาทางออกได้ ความทุกข์ยากความลำบากตากรรม ถือว่าแต่นี่ต่อไป มีแต่จะดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นแบบบ่คาดคิดคาดพัน ดาวพุธย้ายเข้าสู่จุดใจกลางจักรวาลชาวราศีตุล จะมีข่าวดีเกี่ยวกับการงานรายได้และผลประโยชน์ขณะเดียวกันนั้น ก็จะมีปัญหาเหตุให้ท่านมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น แต่ดวงของตัวท่านนั้น ก็ยังถือว่าเป็นดวงชะตาที่โชคดีที่สุดส่วนในด้านการเงินและโชคลาภราศีตุล จะเป็นดวงดีดวงเฮงดวงปัง และจากนี้ต่อไป มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภก้อนใหญ่ มีเงินก้อนโต มีบ้านมีโลดที่ดิน บางคนอาจจะได้ทรัพย์สินเงินทองของมีค่า จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงลัคนาราศีตุล จะเฮงจะปังที่สุดในรอบสิบเก้าปีผ่านมา มีเกณฑ์ที่จะถือหวยรางวัลใหญ่ จับเงินแสนเงินล้านในชั่วข้ามคืนจะได้เป็นเศรษฐี รวยแบบบ่ฮู้ตัว รวยจนเพื่อนบ้านต้องตกตะลึงและอึ้งตามๆกัน ดวงเฮงสุดขีดส่วนในด้านความหักนับจากครึ่งปีนี้เป็นต้นไป ราศีตุลจะมีเสน่ห์เป็นที่หักแก่คนอ้อมข้างเนื้อหอมตัวหอมถ้าคนโสดก็จะมีคนเข้าหา พบเนื้อคู่ที่จริงใจ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วถือว่าความหักก็จะราบรื่นเข้าใจเสื่องกันและกันหลายขึ้น และสุขภาพสิ่งที่ท่านต้องระมัดระวัง คือเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยวินเวียนหัวได้ง่ายและอีกสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องระมัดระวัง คือเรื่องของอุบัติเหตุราศีตุล คนใดที่จะเดินทางไกล ขับรถต้องระมัดระวังเป็นพิเศษต้องมีสติ อย่าใจห้อนเด็ดขาดอาจารย์แนะนำให้หมั่นทำบุญทำทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยคุ้มครองรักษา ให้เดินทางปลอดภัยเพราะคนที่เกิดลัคนาราศีตุล ชีวิตกำลังจะเริ่มดีขึ้นทุกทิศทุกทางอาจจะกลายเป็นมหาเศรษฐีหน้าใหม่ ป้ายแดงรุ่นแรกของวงตระกูลชีวิตนับจากนี้จะหลุดพ้นจากความยากจน จากชีวิตลำบากตากรรม หาเช้ากินค่ำ เงินทองขาดขาดเกินเกินติดขาดมาทางชีวิตเตรียมตัวบอกลาสิ่งเหล่านั้นได้เลยนับจากนี้ความร่ำรวยจะเข้ามาเยือนจะมีแต่โชคดีโชคลาภเงินแสนเงินล้านจะหลั่งไหลเข้ากระเป๋าแบบรัวๆสิ่งที่ท่านคิด สิ่งที่ท่านพัน ท่านก็จะสมหวังดังใจปรารถนาอย่างแน่นอน และสุดท้ายนี้ อาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่หับชมหับฟังคลิปนี้ ชาวลัคนาราศีตุล จงร่ำรวยมั่งคั่งเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ป้ายแดงของวงตระกูลด้วยเถิด